まいろ高みを目指して
โอ้ยยาวจังวะเฮีย ฮะ ฮะวงกลมอ่ะ ฮะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งมันในหัวกูมีอยู่สองคำเว้ย มันยาวไอ้เหี้ยคำมันยาวไอ้เหี้ยสี่สิบสี่วิแล้วก็ shadow shadow หรือเปล่าอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ อะไรวะ
ดูดีๆรูปกลมๆตรงกลางมันคือรูปอะไร
หัวคนเหรอฟักทอง ฮาโลวีน ฮาโลวีน อ่ะ เฮ้ยถูกด้วยเฮ้ย เฮ้ยฟักทองตรงกลางแล้ว
ไม่ใบมันก็ไม่รู้
โอ้ยเหี้ยยากว่ะ อ่ะตอนแรกจะเอาอันง่ายๆนะอันนี้ยิ่งง่ายเลยอ่ะอืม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  อืม อืม กูกดผิดเอาใหม่ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ ง่ายไหม เชี่ย นั่นแหละมึงเก่งมากเลยเว้ยมึงเก่งมากๆเลยเก่งเก่งไม่รู้จะเก่งขนาดดีมาก่อนเลยตามมึงอะตามมึงเลือกเว้ย อ่าตัวเหี้ยวะเนี่ย ฮะ อืมดูไปเรื่อยๆ <laughs> เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อะไรอะ
เออ
อะไรวะ มีปัญหามีปัญหาการวาดรูปเหรอ
Two thousand years later.
ไอ้เหี้ยนี่ถ่วงเวลาเออ อะไรวะ
ตอบตอบไม่ได้สิโดนถมเวลา ตอบช้าตอบช้า
น้ำตกโก อ้าวถูกด้วยเวย <laughs> โอเคอันนี้ก็ได้อ่าอันนี้แหละ อันนี้แหละกูจะวาดให้มันดีๆนะ
ก็อดซิลล่า
ศิลาบ้านกันเลย
ทีเล็ก
เขียนไปเลย
กูรู้แล้วมันคือทีเล็กแต่มันตอบไม่ได้
ทำไมตอบไม่ได้กูไปให้ทีจุดอะไร
ก็ T ใหญ่ dot R A X ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
R A
หรือ R E วะ
R E X มีแล้วตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร เออ
T Rex
<laughs> เดี๋ยวไปเลย
R R E นี่ว่ะ
ใช่ ทีเล็กทีเอ
ก็งง
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะอู้ยากมากเลย เอ่อทำอะไรอยู่อ่ะ
อันนี้ยากมากเลย
อ่าหัวจี
กูมึงมึงมึงไม่น่าจะตอบได้ให้ตายเองก็ตอบไม่ได้ทำไมที่มันยาก
Google มันคืออะไรวะ มันคืออะไรนะอะไรใหม่เด้
S U R G E O N E O N
อ๋อ S U S U R G O นะ ตากูเลือก โอเคกูเอานี่แหละมันจะตามมาหลอกหลอนอีกครั้งเว้ย ไอ้เหี้ยนี่อย่าดูสิอืม อืมจึ๊บ มันจะตามมาหลอกหลอนอีกครั้ง อืมวาดไงดีวาดอย่างงี้มันก็รู้ดิ วาดแม่งเลยเหี้ยง่ายๆ
Demon Fruit
ไม่ใช่เดมอนเว้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ
อ้ายทำงานหนักเกินไป อยากกินไก่ทอดอ่ะ
ทำไมมันรีดีวาดแม่งวาดอีกรอบนี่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 ไม่ใช่เดมอนฟุตไอสัตว์แต่คล้ายๆมันไม่ใช่บทปีศาจ มันเขียนว่าฟุตเฉยๆใช่ไหม
ก็ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ demon ก็เลยแค่ฟุต
เออใช่ โอเคตามมึงวาดอ่ะห้าครับ มือ เชี่ยอะไรเนี่ย มันก็สามสี่ห้าห้านิ้วอะไรวะ แมคโดนัลล์ <laughs> อะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ มาริโอ ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าใช่อ่าไอ้เหี้ยใช่เฉยเลย <laughs> มาตากูโอ้โหไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยอ่ะอันนี้อะไรกัน
ตาแล้ววะ
ไม่รู้ เอ่อโอเคอืม อย่างนี้
ยาวเกิน
มันเป็นอย่างนี้เว้ย มันเป็นอย่างนี้เว้ยมันเป็นอย่างเงี้ย ไม่เล็กไปเอาใหม่อึบ อึบ มันเป็นอย่างนี้เว้ย ไม่ใช่หน้ากากนะเหี้ย ไอ้ไม่คำคำคำตอบมันไม่ใช่หน้ากากนะกูจำไม่ค่อยได้แล้วอย่างนี้ปะวะ
เจสันเหรอ
ไม่ใช่เจสันก็เจสันนั่นแหละแต่ว่า มันมันไม่ได้คำตอบมันไม่ใช่อย่างไงไง
ใช่มันคือเจสันใช่ไหม
ก็ใช่มันคือเจสันเลยแต่มันคำตอบมันไม่ได้อย่างนั้น เหมือนอมองอัดเลยไหม
เออมึงวาดยังไงให้มันเป็นอมองอัดเนี่ย
ไอ้ความสยองสยองอะไรกัน เฮ้ยว่ายังไงวะเฮ้ยกูว่ายังไง สิบวิทันเหรอสยองสยองภาษาอังกฤษ ไม่ทันนี่โง่ โอ้โหโอ้โหอย่างยาวเลยเหี้ยมึงดูดิไอ้เหี้ยอย่างยาวเลยโอ้โหอาทำหลังเลย ตั๊กแตนเหรอวะ มึงกูคือมึงพูดว่าชอปเปอร์ใช่ไหมเออ
เปอร์
เออฮอปเปอร์กูนึกถึงเบนเทน แฮชอปแฮทอปเปอร์
เอาไอ้แกรส
เออนั่นแหละตัวนั่นแหละ
ไอ้เฮียตั๊กแตน
โอเคกูเลือกแล้วอันนี้ง่ายมากอันนี้ง่ายมากโอเค
ตานี่อาบน้ำดีกว่า
เอออืมอืมโอเค
ยากขนาดนั้นเลย
มันไม่ยากเว้ยแต่กูไม่รู้จะวาดยังไงดี
วะ
เอ้าไอ้เฮียนี่ ไอ้สัสในวาดใหม่เลยแต่เอ้ยจุบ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 เกลียดมือถือจับปึ๊บปึ๊บโอเค ปึ๊บ อืม โอเคไอ้เฮียแม่งพังหมดเลยอ่ะ อ่าว่ายังไงเนี่ยคือคนมันไปติดที่เกาะเว้ยเกาะภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไอแลนด์
โอเคง่าย <laughs> ไม่เห็นจะยากเลยมึงมึงว่าแต่กูตอบได้หมดเลยเว้ย
子供？
おい！